สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะ แนวทางลาวสตาร์วันที่ 17 นะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางลาวสตาร์ที่แอดให้นะคะ ก็หลุดมาหลายวันแล้วนะคะ หลุดหลายวันแล้วค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะไปต่อได้ไหมนะคะ ชุดแก้มือนะคะลาวสตาร์นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ลาวสตาร์ชุดแก้มือนะคะ มาดูกันนะคะว่า <coughs> ลาวสตาร์ของแอดในวันนี้ จะผ่านไปได้ไหมนะคะ ตัวที่1นะคะ ในตารางแอดให้นะคะ มี 7 2 9 9 2 5 นะคะ <coughs> ลาวสตาร์วันนี้นะคะ ชนที่2ตัวนะคะ ก่อนอื่นก็ ใครก็แบบว่ารับชมกันไปก่อนนะคะว่าเพราะว่าลาวสตาร์มันหลุดหลายวันนะคะ ดูกันไปก่อนนะคะว่ามันจะเข้าไหมนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบคือผ่านเลยนะคะ มันชนที่2ตัวนะคะ ในแนวทางลาวสตาร์วันนี้นะคะ แอดก็ให้ได้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ แอดให้ไปที่9แล้วก็2แล้วก็9นะคะลาวสตาร์วันนี้นะคะ มาดูตัวจับคู่ของแอดค่ะ 7 9 7 2 แล้วก็ 7 5 2 9 2 7 2 2 2 5 9 9 9 2 9 5 นะคะ แนวทางในวันที่ 17แอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบยังไงก็ผ่านไปได้เลยนะคะ เป็นแค่การคิดคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบคือผ่านเลยค่ะ นี่นะคะ ฟันธงไปที่2กับ9นะคะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันชนที่2กับ9นะคะลาวสตาร์ที่แอดให้เมื่อวานฟันธงไปที่8นะคะ มันก็ออกที่ 6 7 แล้วก็90ล่างนะคะ แอดให้ไป08 08 แล้วก็86นะคะ มันก็ออกไปใกล้ๆกันนะคะ แค่แต้มเดียวเองนะคะ แอดก็ให้ไปที่29แล้วกันนะคะ เพราะวันชนที่2992นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ออกได้ทุกตัวทุกแนวทาง ตามนี้เลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง 99 EP พารวยด้วยนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ